นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น 14 ข้ามเดือน 10 ปีเถาะ วันนี้เป็นวันโกนเหมาะแก่การมงคลที่ไม่สำคัญนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนก สีอับโชคของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุดทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดง เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กต่อเต่าถอถุงทหารทอทงและนอนหนู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสลาสบรสีสอเสือหอหีบรอจุราออ่างและหอนคู่เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือ สระทุกตัวและออ่างเลขมงคลวันนี้เลข3เลข4และเลข1 Mindset วันนี้ ขงจื้อกล่าวไว้ว่า บ้านหลังใหญ่นอนเพียงเตียงเดียวสิ่งของเหลือใช้เกินความจำเป็นมอบให้คนจนทำความดีเอาไว้ส่งผลถึงลูกหลานขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไป แต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ